สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ นะครับ EP นี้เราจะพามาดูถอนมันเหมือนเดิมนะครับ ถอนจักมื้อแล้วพี่น้องนะครับ น่าจะ 4-5 มื้อแล้ว เบิ่งนะพี่น้อง พุ้นนะ นะครับ เราถอนมาแต่พุ้นกัน โอ้ นะครับ นี่ 5 มื้อเลยพี่น้อง ยังบ่ทันแล้วอยู่เนาะ แต่ว่ามันหลายอีหลีครับ นู่น ผมสิซูมให้เบิ่งเด้อพี่น้อง พุ้นนะ นะครับ ฮอดพุ้น พุ้นนะ นะครับ เหลืออีกตั้งละเยอะนะครับ นี่มันเพิ่นกองไว้ เป็นกองๆ อยู่นะครับ นี่เพิ่นเขาเจ้ากองมันไว้นะครับ เป็นกองเป็นกองไว้ บ่ทันได้ขน พี่น้อง โอ้ ได้หลายอยู่พี่น้องมันนะครับ แล้วเหลืออีกเยอะมากนะครับ ดูที่นะครับ ที่แปลงนี้ใหญ่มากที่เขาปลูกไว้นะครับ บ่แม่นของเจ้าของดอกพี่น้องนะครับ ของข้างๆ นะครับ นะครับ แปลงนี้ใหญ่จริงๆ นะครับ กว้างมากนะ รถไถเพิ่นไถอยู่นะครับ เพิ่นกำลังไถขึ้นเนาะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู EP หน้ากันครับว่า จะเสร็จเมื่อไหร่เนาะนะครับ เดี๋ยวติดตาม EP หน้าครับ สวัสดีครับ